สวัสดีครับนักเรียนครูชื่อครูอัดคุ้มพุ่มนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชาพละศึกษานะครับในหัวข้อเรื่องตัวอย่างการจัดกิจกรรมนันทนาการนั่นเองนะครับซึ่งครูจะมี กิจกรรมมาให้นักเรียนนะครับสามกิจกรรมนั่นเองนะครับ เนาะซึ่งจะทำให้นักเรียนนะครับได้ร่วมกิจกรรมนันทนาการอย่างน้อยหนึ่งกิจกรรมนะครับและยังสามารถนำความรู้นะครับวิธีการไปขยายผลการเรียนรู้ให้กับผู้อื่นได้อีกด้วยนะครับ อ่ะนักเรียนเคยปฏิบัติกิจกรรมนันทนาการอะไรบ้าง มีเพื่อนตอบมาว่าร้องเพลงนะครับ เพื่อนตอบมาอีกเล่นเกมนะครับนะครับกิจกรรมนันทนาการนะครับใดที่นักเรียนชอบมากที่สุด นะครับ มีเพื่อนตอบมาว่าเล่นเกมครับเพราะว่ามีหลายเกมให้เล่นทำให้สนุกสนานทำให้ ได้เจอบรรยากาศใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆทำให้ได้รู้จักเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับก็เหตุผลเยอะแยะแล้วแต่แต่ละคนจะชอบเนาะในในส่วนของข้อนี้นะครับนักเรียนเคยเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับอ่ามีเพื่อนบอกว่ามหนึ่งครับมสองนะครับอ่าหรือ ทุกคนเคยผ่านมาทุกๆระดับเลยนะครับเพราะว่า ก็จะมีการนำกิจกรรมครับนันทนาการมาแทรกเสมอในการเรียนเนาะโอเคครูก็จะยกตัวอย่างนะครับสามกิจกรรมให้นักเรียนได้ลองปฏิบัติกันและลองเอาไปถ่ายทอดกันดูนะครับ ซึ่ง การที่จะเป็นผู้นำกิจกรรมหรือผู้จัดกิจกรรมนันทนาการนะครับผู้จัดกิจกรรมนันทนาการนะครับต้องมีประสบการณ์เล่นก่อนเนาะต้องเคยทำกิจกรรมนั้นๆนะครับจึงจะสามารถจัดกิจกรรมนันทนาการให้แก่ผู้อื่นได้นะครับซึ่งต้องใช้ทักษะกิจกรรมนันทนาการในด้านของการพูดการอ่านเขียนและเกมต่างๆนะครับโดยนักเรียนสามารถนำไปใช้ในการอยู่ค่ายพักแรมนะครับการอบรมการสัมมนานะครับรวมทั้งใช้ในโอกาสต่างๆเช่นการรับสมาชิกใหม่น้องใหม่นะครับการละลายพฤติกรรมนะครับเป็นการสร้างบรรยากาศที่มาอยู่ร่วมกันนะครับเป็นกลุ่มให้เกิดความสนุกสนานนั่นเองครับช่วยให้เกิดเจตคติที่ดีต่อกันนะครับมีความเข้าใจกันเห็นใจกันลดลดการขัดแย้งนะครับส่งเสริมให้ทำงานร่วมพลังกันเป็นทีมนั่นเองครับอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับในเรื่องของการทำงานเนาะและช่วยส่งเสริมการพัฒนาทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมและผ่อนคลายความตึงเครียดได้ด้วยนะครับส่วนในในในเรื่องของกิจกรรมนันทนาการนะครับ อ่ะครูยกตัวอย่างในเกมที่หนึ่งเลยนะครับเกมที่หนึ่งนะครับก็คือเกมรวมเลขตามคำสั่งนะครับวัตถุประสงค์ของเกมนี้นะครับก็คือก็คือเพื่อสร้างความคุ้นเคยและทำความรู้จักนะครับและสังเกตพฤติกรรมสมาชิก เนาะซึ่งจำนวนผู้เข้าเล่นกิจกรรมนะครับไม่จำกัดจำนวนเนาะสมมติว่าห้องเรานะครับมีทั้งหมดสี่สิบคนก็สามารถเล่นได้ พร้อมกันเลยทั้งสี่สิบคนนะครับซึ่งอุปกรณ์นะครับที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือบัตรคำตัวเลข เลขหนึ่งถึงเลขเก้านะครับอาจจะใช้บัตรคำ ประมาณ สามถึงสี่ ชุดเนาะตามจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมนั่นเองนะครับก็ครูก็เลยยกตัวอย่างบัตรเลขนะครับบัตรตัวเลขมาให้ดูเนาะ อ่ะเรามาดูวิธีเล่นนะครับ ขั้นตอนการเล่นวิธีที่หนึ่งนะ โดยผู้นำกิจกรรมนะครับนำบัตรแจกให้สมาชิกทุกคนคนละหนึ่งใบโดยแต่ละคนยังไม่รู้นะครับว่าเราได้เลขอะไรนะครับเนาะก็ แต่ละคนอาจจะได้เลขเหมือนกันเลขไม่เหมือนกันแต่จะมีเลขอยู่ที่ หนึ่งถึงเก้า เท่านั้นนะครับ ต่อมาอันดับที่สองนะครับจากนั้นนะครับผู้นำนะครับให้สมาชิกดูด้านที่เป็นตัวเลขนะครับแล้วให้สมาชิกรวมเลขกับเพื่อนจากบัตรคำนะครับแล้วแต่คำสั่งนะครับว่าผู้นำจะสั่งว่าให้ผลรวมเลขเท่ากับเท่าไหร่เช่นนะครับรวมให้ได้สิบแต่ไม่เกินสิบสองนะครับนักเรียนนะครับแต่ละคนก็จะมีบัตรตัวเลขเนาะซึ่งแต่ละคนนะครับก็ต้องไปหาเพื่อนนะครับที่สามารถ บวกกันแล้วได้ผลรวมเท่ากับสิบแต่ไม่เกินสิบสองตามที่ผู้นำกิจกรรมได้สั่งไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งข้อสามนะครับสมาชิกบางกลุ่มนะครับอาจจะได้สมาชิกมากนะครับบางกลุ่มอาจจะได้สมาชิกน้อยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในการรวมเลขของแต่ละจำนวนนะครับค่าของมันนะครับไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะอย่างตัวอย่างนะครับก็หกบวกแปดก็อาจจะได้สองคนก็ยังเท่ากับสิบสี่นะครับเพราะว่าอย่างข้อนี้กำหนดว่าสิบสองแต่ไม่เกินสิบสี่นั่นเองนะครับบางคนก็จะได้สองคนสามคนหรือสี่คนในสมาชิกแต่ละกลุ่ม นะครับซึ่งและข้อสี่นะครับแล้วก็ให้สมาชิกในกลุ่มนะครับพูดคุยกันนะครับตามความสนใจในเวลาสองนาทีนั่นเองก็คือในระหว่างนี้ครูก็ ครูก็ได้ทำแบบบันทึกนะกิจกรรมเกมรวมเลขตามคำสั่งไว้ให้ด้วยนะครับซึ่งก็จะมีข้อคำถามในระหว่างที่นักเรียนได้รวมกลุ่มกับเพื่อนเนี่ยเพื่อทำความรู้จักกันมากขึ้นนั่นเองนะครับเนาะก็ห้านะครับหลังจากที่เราเล่นกันเสร็จแล้วเนาะเราก็มาสรุปวัตถุประสงค์นะครับสังเกตพฤติกรรมสมาชิกว่าสมาชิกแต่ละกลุ่มสนทนากันแล้วเป็นอย่างไรบ้างเนาะซึ่งอันเนี้ยทั้งห้าขั้นตอนเนี่ยง่ายๆเลยนะครับนักเรียนสามารถนำไปเป็นผู้นำกิจกรรมได้เลยนะครับอ่าอันนี้ครูลองสุ่มจากที่เพื่อนได้เล่นกันก่อนเนาะเพื่อนจากที่เราได้เล่นกิจกรรมกันมานะครับ ก็อย่างใบกิจกรรมเนาะก็ช่องแรกนะครับก็จะเป็นจำนวนเลขเนาะที่ผู้นำกิจกรรมได้กำหนดว่าต้องได้เลขเท่าไหร่นะครับแล้วก็ช่องที่สองนะครับเป็นชื่อเล่นสมาชิกในกลุ่มก็เป็นคำถามว่าอ่ะชื่ออะไรนะครับเป็นการทำความรู้จักกันนะครับกีฬาที่ชอบนะครับงานอดิเรกนะครับเกิดวันอะไรนะครับอย่างอันดับแรกนะครับที่ตัวเลขแรกที่ผู้นำกิจกรรมได้กำหนดเนาะก็กำหนดว่าเลขแปดเลยนะครับก็คืออ่าอย่างเช่น ภูเขานะครับก็กีฬาที่ชอบชอบเล่นฟุตบอลนะครับงานอดิเรกเขาฟังเพลงนะแล้วก็เกิดวันเสาร์เนาะ แล้วก็ฟ้านะครับได้เลขหนึ่งเนาะ ชอบเล่นกีฬาแบดมินตันนะครับดูหนังนะครับแล้วก็เกิดวันจันทร์นะครับแล้วก็ดาวนะครับได้เลขสองเนาะ ว่ายน้ำนะครับกีฬาที่เขาชอบเนาะเล่นดนตรีงานอดิเรกของเขานะครับแล้วก็เกิดวันอะไรอันนี้เป็นผลรวมของเลขแปดเนาะ วงเล็บข้างหลังนะครับก็คือตัวเลขของแต่ละคนที่ตัวแต่ละคนถือบัตรเลขไว้นะครับมาดูอันดับที่สองนะครับก็คือ เลขสิบเนาะก็คือบอสนะครับมีเจ็ด นะครับ กีฬาที่เขาชอบก็คือบาสเกตบอลนะครับงานอดิเรกของเขาก็คือเล่นเกมนะครับเกิดวันศุกร์นะครับนะ แอนนะครับ ตัวเลขก็ของเขาก็คือสองนะครับ นะ กีฬาที่เขาชอบคือวอลเลย์บอลนะครับงานอดิเรกทำอาหารนะครับเกิดวันอังคารนะครับแล้วก็บอยนะครับ เลขหนึ่งนะครับเล่นเทนนิสนะครับอ่านหนังสือนะครับ นะครับเกิดวันอาทิตย์นะครับเนี่ยในกิจกรรมนี้ครับสิ่งที่จะทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับทำให้เราได้พูดคุยกันมากขึ้นได้รู้ถึงว่าเพื่อนชอบกีฬาอะไรเวลาว่างเพื่อนทำอะไรนะครับแล้วก็ได้รู้ถึงวันเกิดด้วยถ้าสังเกตดีๆเพราะว่าการการถามบางคำถามครับมันจะไม่ได้หยุดแค่ว่าเกิดวันอะไร ก็ต้องมีการสงสัยว่าเกิดวันไหนเดือนอะไรอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะก็กิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมที่ทำให้เรารู้จักเพื่อนมากขึ้นเนาะก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ยากเลยนะครับในสำหรับกิจกรรมในการ เกมรวมเลขตามคำสั่งนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับกิจกรรมที่สองที่ครูยกมา ด้วยนะครับก็คือเกมแลกเปลี่ยนชื่อนะครับวัตถุประสงค์ของเกมนี้ก็คือเพื่อให้สมาชิกทำความรู้จักกันและสังเกตพฤติกรรมเนาะ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็ไม่จำกัดเหมือนกันนะครับ นะ ต่อมานะครับอุปกรณ์นะครับ ผู้นำกิจกรรมนะครับต้องรู้ชื่อ ในในสมาชิกที่จะเล่นเกมกับเราก่อนเนาะอย่างเช่นห้องเรียนเนี้ยนะครับมีทั้งหมดกี่คนมีชื่ออะไรบ้างเราใส่แค่ชื่อเล่นก็ได้หรือชื่อจริงก็ได้เนาะ นะครับก็อย่างเช่นตัวอย่างก็คือพิมพ์เอกแม็กโจ้ฟ้าเอิญอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับวิธีการเล่นนะครับข้อหนึ่งเลยนะผู้นำนะครับกิจกรรมนำบัตรป้ายชื่อนะครับแจกให้สมาชิกทุกคนนะครับคนละหนึ่งใบโดยไม่ให้ตรงกับชื่อตัวเองนะอันนี้โดยไม่ให้ตรงกับชื่อตัวเองนะครับย้ำว่าไม่ให้ตรงกับชื่อตัวเองนะ สองนะครับให้สมาชิกหาชื่อเพื่อนโดยให้ลุกขึ้นเดินหาพร้อมกับหาป้ายชื่อของตัวเองให้ได้นะครับในขณะที่หานะครับต้องถามเพื่อนนะครับหกคำถามเช่นถามว่าชื่ออะไรนะครับเพื่อทำความรู้จักคุ้นเคยซึ่งกันและกันเนาะก็เป็นการพยายามหาชื่อตัวเองให้ได้นะครับโดยที่เราต้องไปหาโดยที่เราไม่รู้หรอกว่าชื่อตัวเองอยู่ที่ใคร ครับสามนะครับผู้นำจะให้เวลาพอสมควรจากนั้นจะให้สัญญาณนกหวีดหยุดนะครับในเกมนี้จะมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็จะมี สัญญาณนกหวีดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าอะไรถ้าสมมติว่าใครที่หาชื่อไม่เจอนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันในข้อสี่นะครับผู้นำเรียกชื่อสมาชิกที่ยังหาชื่อตนเองไม่ได้นะครับมาข้างหน้าห้องนั่นเองนะครับแล้วก็ให้แนะนำตัวเองนะครับเพื่อขอป้ายชื่อจากเพื่อนนั่นเองนะครับ ต่อมาข้อที่ห้านะครับผู้นำสรุปวัตถุประสงค์ของเกมนะครับแล้วก็สังเกตพฤติกรรมสมาชิกว่าสมาชิกเริ่มทำความรู้จักกันมากขึ้นหรือไม่นะครับ นะครับก็มีแบบบันทึกเหมือนกันเนาะในเกในเกมนี้นะครับก็คืออ่าเราก็ได้ทำแบบบันทึกนะครับการเล่นเกมแลกเปลี่ยนชื่ออย่างเช่นครูก็ยกตัวอย่างมาของหลายๆคนเนาะครูก็จะมีช่องชื่อเพื่อนนะครับวิชาที่ชอบสัตว์เลี้ยงภูมิลำเนานะครับตัวเลขที่เพื่อนชอบนะครับซึ่ง ยกตัวอย่างก็คือเกมนะครับวิชาที่ชอบก็คือคณิตศาสตร์นะครับสัตว์เลี้ยงที่เขาเลี้ยงอยู่ก็คือสุนัขนะครับภูมิลำเนาบ้านเกิดของเขาก็คืออยู่กรุงเทพนะครับตัวเลขที่ชอบก็คือเลขเจ็ดนะครับ คนที่สองนะป้อนะครับวิชาที่ชอบก็เป็นภาษาต่างประเทศนะครับสัตว์เลี้ยงที่เขาเลี้ยงอยู่ก็คือแมวนะครับแต่บ้านเกิดอยู่ภาคเหนือเลยจังหวัดเชียงใหม่เนาะ ตัวเลขที่เขาชอบก็คือเลขหนึ่งนะครับต่อมาป๋องนะครับวิชาที่ชอบคือพละศึกษานะครับแต่สัตว์เลี้ยงที่เขาชอบคือปลานะครับ ภูมิลำเนาอยู่ระนองนะครับเลขตัวเลขที่เขาชอบก็คือเลขแปดนะครับต่อมาบูมนะครับอชอบเรียนภาษาไทยนะครับเลี้ยงกระต่ายอยู่นะครับภูมิลำเนาอยู่นนทบุรีนะครับตัวเลขที่ชอบเลขเก้านะครับอันนี้ก็จะทำให้เรานะครับได้รู้จักเพื่อนนะครับแบบ ลึกมากขึ้นนะครับว่าเขาชอบวิชาอะไรเพราะบางทีนะครับการที่เรารู้ว่าเพื่อนเก่งวิชาอะไรถนัดวิชาอะไรครับมันสามารถทำให้เราอะ ปรึกษาเขาได้ในเรื่องของการเรียนนะครับในเรื่องของสัตว์เลี้ยงอาจจะเลี้ยงสุนัขเหมือนกันนะครับอาจจะอยู่ภูมิลำเนาเดียวกันแล้วก็ในเรื่องของตัวเลขที่เขาชอบเราอาจจะอยากรู้เหตุผลว่าทำไมถึงชอบเลขเจ็ดอ่ะมันมาจากวันเกิดเขาก็ได้ทำไมถึงชอบเลขเก้าอ๋อมันเป็นเลขที่ดีอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราได้คุยกันหลายๆอย่างมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมากิจกรรมที่สามนะครับที่ครูนำมาเนาะก็เป็นเกมทุกสิ่งในโลกล้วนคู่กันนั่นเองนะครับคือวัตถุประสงค์นะครับของเกมนี้นะครับเพื่อสร้างความคุ้นเคยทำความรู้จักกันและสังเกตพฤติกรรมสมาชิกนะครับจำนวนของผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่จำกัดเหมือนกันนะไม่จำกัดจำนวนเลยก็คือเราสามารถเล่นในให้เพื่อนได้หนึ่งห้องเลยเราสามารถจัดกิจกรรมให้เพื่อนได้เล่นเลยนะครับในห้องเราเนาะ อุปกรณ์นะครับบัตรคำสิ่งที่คู่กันเช่นช้อนส้อมนะครับตะปูค้อนเนาะเราก็ทำบัตรคำมานะครับจะเป็นรูปภาพก็ได้หรือเราจะเขียนเป็นตัวหนังสือก็ได้นะครับอ่านะครับที่เตรียมไว้ให้เพื่อนเล่นเนาะเราก็แจกเพื่อนนะครับอ่าวิธีการเล่นนะครับอันดับที่หนึ่งเลยนะครับผู้นำกิจกรรมนำบัตรคำแจกให้สมาชิกทุกคนคนละหนึ่งใบนะครับทุกคนจะได้คนละหนึ่งใบก็จะได้อย่างเช่นบางคนอาจจะได้ช้อนได้ส้อมได้ตะปูได้ค้อนไปนะครับนะ สองนะครับจากนั้นนะครับบอกชื่อเกมว่าทุกสิ่ง ในโลกล้วนคู่กันนะครับแล้วให้เริ่มหาสิ่งที่คู่กันนะครับยกตัวอย่างเช่นพ่อคู่กับแม่เนาะนะครับ ตะปูคู่กับค้อนนะครับ ช้อนคู่กับส้อมนะครับ สาม ให้สมาชิกหาคู่ตั้งแต่สองคนขึ้นไปแต่ไม่เกินสี่คนนะครับให้อยู่ร่วมกันได้อ่าอย่างเช่นนะครับอันนี้ก็คือ หวีกับกรรไกรนะครับในเรื่องของการตัดผมเนาะอ่า ในเรื่องของเครื่องดนตรีนะครับบางทีอาจจะมีแผ่นป้ายที่เกี่ยวกับเครื่องดนตรีนะครับก็พยายามให้จับกลุ่มได้สามคนนะครับช้อนส้อมนะครับจานมีดนะครับก็จะได้สี่คนนั่นเองก็คือพยายามหาสิ่งที่มันสามารถอยู่ด้วยกันได้และคู่กันได้นั่นเองนะครับต่อมาสี่นะครับในระยะเวลาพอสมควรเลยนะครับในการให้ระยะเวลานะครับจากนั้นเริ่มสอบถามว่าใครไม่มีคู่นะครับให้มาหน้าห้องนะแล้วสอบถามข้อความในบัตรคำนะครับเพื่อช่วยกันหาคู่ให้เพื่อนด้วยอย่างเช่นอ่ะ อ่า ดินสอกับยางลบนะครับจับคู่กันแล้วนะครับแต่หนังสือ นะยังไม่รู้ สมุดยังไม่รู้นะครับก็พยายาม ดึงเข้ากลุ่มนะครับอย่างหมวกนะครับก็เข้าไปอยู่ในชุดของเพื่อนในกลุ่มของเครื่องแต่งกายนั่นเองเนาะ ต่อมานะครับห้านะครับก็ ผู้นำเกมนะครับก็สรุปวัตถุประสงค์นะครับว่าทุกสิ่งในโลกล้วนคู่กันดังนั้นนะครับทุกอย่างในโลกนี้คู่กันได้นะครับสังเกตพฤติกรรมนะครับสมาชิกสมาชิกยอมรับเข้ากลุ่มไหมอะไรเงี้ยเป็นการหากลุ่มให้เพื่อนนั่นเองนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นว่าเราต้องระบุคนในการเลือกแต่เราระบุโดยแผ่นป้ายที่แต่ละคนได้นั่นเอง นะครับ ก็แบบบันทึกในการเล่นเกมนะครับทุกสิ่งในโลกล้วนคู่กันนะครับครูก็ยกตัวอย่างมาเนาะสมมุติรอบแรกนะครับอ่าสองคนจำนวนสมาชิกในกลุ่มสองคนนะครับเบลก็ได้ค้อนนะครับส่วนบอยได้ได้ตะปูนะครับเขาก็ได้คุยกันนะครับกิจกรรมการออกกำลังกายนะครับอย่างเบลเขาก็จะวิ่งแต่บอยเขาก็อาจจะกระโดดเชือกนะครับสีที่ชอบของเบลนะครับก็จะเป็นสีฟ้าแต่บอย ชอบสีขาวอ่าสีเขียวเนาะแล้วก็เกิดราศีอะไรราศีกันราศีเมษอะไรอย่างนี้นะครับก็ทำให้รู้จักเชิงลึกกันมากขึ้นได้มีเวลาคุยกันมากขึ้นทำความรู้จักกันมากขึ้นนะครับอ่าพออีกรอบนึงนะครับจำนวนสมาชิกสามคนนะครับก็มีบอลนะครับที่ได้ช้อนเนาะบาสได้ส้อมนะครับนนได้จานเนาะสามคนนะครับกิจกรรมที่เขาออกกำลังกายกันก็แตกต่างกันออกไปเช่นเต้นแอโรบิกนะครับของบอลนะครับบาสก็จะปั่นจักรยานนะครับส่วนนนก็สเก็ตบอร์ดเนาะสีที่ชอบนะครับก็ส่วนบอลก็จะชอบสีขาวเนาะส่วนบาสก็อาจจะชอบสีเทานะครับนนก็อาจจะชอบสีดำเนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับอ่า บอลบาสนนท์เนี่ยจะมีลักษณะการชอบสีในโทนเดียวกันนะครับในเรื่องของขาวเทาดำนะครับซึ่งจะเป็นสีที่แบบสีพื้นๆนะครับอาจจะเป็นสีดำอาจจะดูดุหน่อยสีขาวอาจจะดูแบบสว่างไปเลยสีเทาก็อาจจะดูแบบสีพื้นเรียบๆนะครับเกิดในราศีไหนนะครับราศีตุลนะครับในบอลนะครับบาสก็คือเกิดราศีกุมนะครับราศีสิงห์นะครับเนี่ยกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับมันอาจจะทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเป็นเพื่อนกันเร็วขึ้นนั่นเองนะเพราะว่ากิจกรรมบางกิจกรรมนะครับถ้าเราทำกิจกรรมคล้ายๆกันนะครับเราก็สามารถคุยกันเข้าใจได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ นะสรุปนะครับในเกมสามเกมนี้ที่ครูนำมานะครับเป็นกิจกรรมนันทนาการนะครับเป็นเกมที่เป็นการสร้างความคุ้นเคยนะครับนะสร้างความคุ้นเคยทำความรู้จักกันนะครับในเรื่องของพื้นฐานและก็เชิงลึกด้วยนะครับในการเล่นเกมนะครับทำให้เกิดความสนุกสนานแต่ในความสนุกสนานนั้นนะเกมสามารถทำให้เรารู้จักเพื่อนมากขึ้นเพื่อสร้างความคุ้นเคยและทำความรู้จักกันนะครับและสังเกตพฤติกรรมเพื่อนแต่ละคนนะครับช่วยให้เราทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นอีกด้วยเนาะ ก็สำหรับตัวอย่างในกิจกรรมนันทนาการนะครับที่ครูยกตัวอย่างมาสามตัวอย่างเนาะก็จะประมาณนี้นะครับนักเรียนก็สามารถนำไปถ่ายทอดนำไปเล่นนะครับกับเพื่อนร่วมห้องของนักเรียนได้ด้วยเนาะก็ครูก็จะขอฝากไว้ประมาณนี้ครูขอขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ